สวัสดีครับทุกท่านไทยอุดรมาแล้วเด้อนี่วันนี้เรามีพี่ๆ FC มาจากที่ไหนนะพี่
บ้านน้องกวงตำบลศิลาบ้านน้องกวง
บ้านหนองกรุง แสดงว่าบ่ไก่กันจากหม่องนี้มันบ่
โอ้ย
ประมาณ 10 กว่าโลน่ะ
ประมาณบ่
10 กิโลแสดงว่าบ่ไก่10
ถึงอยู่ติ
กิโลกับบึดเดียว นี่วันนี้มาอุดหนุนช่วง ค่ำๆ
FC ลุงพลมาจากบ้านกกอก
เป็น FC ครับ นี่ตามมาอุดหนุนร้านEเป็ดของเรานั่นเอง อาหารถูกปากไหมครับแม่
อร่อยมากค่ะ
ครับ นี่วันนี้ก็นั่งชิวๆบรรยากาศกำลังพอดี
แซ่บแซ่บแซ่บ
เสียดายพี่นัท <coughs> ไม่อยู่พี่นัทไปสวนกันไปนิดเดียวเอง
เจ๊ฟิว คิดถึงพี่นัทอยู่ถ้ามาได้ก็รีบมา
ครับ พี่นัทมาได้ก็รีบมาเด้อ FC รออยู่เด้อ นี่ ตอนนี้ก็นี่เนาะบรรยากาศที่ร้านEเป็ดช่วง ยามมื้อแลงของเรา อันนี้เขากำลังสิออกแล้ว ปื๊ด
เราไปของเราหรอก ไปเห็ดผิด
ครับนี่เด้อเฮ้ยอันนั้นเก๊กฮวยมันบ่
เอ๊ น้ำเจ๊กห้วย
เอาเก๊กฮวยก็มีห้อง
โอ้ย สูตรไหม น้ำแข็งใส่
โอ้ สูตรไหมสูตรไหมสูตรไหม
สูตรไหมสูตรไหม
นี่เดี๋ยวจะไปลงคลิปให้
อาหารอร่อยทุกอย่าง
ครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวลงคลิปก่อนเรียกพี่นัทกลับมาไวๆ
ได้
ทานให้อร่อยนะคร
จะเจอัพี่นัทล่ะที่มานี่น่ะ
บ ครับเดี๋ยวพี่นัท เจอคลิปแล้วก็น่าจะรีบกลับมา เยี่ยมบ้านหนองกุง
น้องกรุงตำบลศิลาแหม
ตำบลศิลา
หลังกงสุลเล่า
หลังกงสุนเล่า แสดงว่าเขาอยู่บ่ไกลกันนี่
บ่ไกลห่วย
โอ้ยบ่ไก่ทั้งวันเนาะ
ครับ เดี๋ยวร้านนี้ก่อน
ร้านส้มตำเจ๊พิน
ส้มตำเจ๊เพียนเจ้าก็ปักหมุดเข้าไปเลย
ถึงเป๊ะเลยมันปะ
เป๊ะเลย
โอเค
บ้านพี่ก็ตรงขามเพื่อนน่ะ
ครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนเพราะว่าอยู่ไม่ไกลตำบลศิลาก็วิ่งเข้าไปน้อยเดียวเอง
พี่เจ้าก็ไปซักผ้าไปน้องไฟเนาะ
บ้า
ติดตามอยู่
บ้าหันเตี้ย
แม่น
เอ้า อยู่หม่องไหนเนาะบัดเดี๋ยวมองตลาดมองเซเว่นนะบ่
ใกล้กันนั่นแหละ แม่นตลาดบ้านน้องกงมี
แถวเป็น
เซเว่นแล้วก็ไอ้
แถวเซเว่นนั่นล่ะ
ครับ
ซีเจล่ะ
CJ โอเคเดี๋ยวได้เจอ
ถ้าเข้าไปหนองกรุงอาจจะเห็นหมดนั่นแหละมันจะเลื่อนตัว
ครับ เดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวจะไปตาม ไปร้านนี่
ก็ลองไปมั่ง
ครับ
จะได้มีเพื่อนบ้าน
แมน นี่ตอนนี้พี่ FC ก็มาจากมาไกลไกลมาจากบ้านหนองกุงปะนะ
หนองกรุงตำบลศิลาเขาก็ตำบลเดียวกันบ่แม่นติ
ตำบลศิลา อันนี้ตำบลสำราญ
ตำ
อ๋อ
ครับ
บลสำราญตอนนี้
ตำบลสำราญเขตนี้ตำบลสำราญติ
ครับสำราญครับศิลา ครับ
เห็นแต่เจ้าถมดินพุ่นเนาะ
ไปยุโกกม่วงคนนะ
เก่งอยู่เก่งอยู่เฮ็ดได้เร็ว
ครับ มันสี่เดือนครับแม่ 4 เดือน
เฮ็ดได้ใหญ่มาจากกันบ้านกกอกพุ่นละ
ครับ
เบิ่งตลอด
นี่เมื่อนั้นตกใจแห้งเมื่อนั้นเพราะว่า
ไปเห็นซุปตัวอยู่ร้านน่ะดอกไม้แต่บ่กล้าถามไปซื้อต้นไม้สิไปหน้าพอดีพี่สิไปหน้าพอดีเลยเห็นอยู่เลยโอ้บ่ทักดีกว่าเห็นวุ่นๆอันแม่แล้วมาหน้าแม่ไอ้เพชรน่ะ
ครับ ครับ อ๋ออยู่ร้านต้นไม้ตรงขามอันที่เจียเนาะ
แม่น
ร้านบางหัน เมื่อนั้นตกใจแห้งบ่เคยพอจักเสียตื่นยามมื้อเว้นยามมื้อแลงนี่ค่ำๆจังซี่เป็นปกติเด้แต่ว่าตกยามมื้อเช้ามาน้ำมาแต่ไสบ่ได้เต็มเบิดเลยตอนน้ำมัน
น้ำท่วมเห็นพระเจ้าขนหยังขึ้นบัดนี้ก็บ่ฮอดเนาะเพราะว่า
ครับ
ตอนผู้โตมาซื้อเพิ่นว่าน้ำบ่ท่วมฮอดพี่เห็นบ่
ครับบ่ฮอด
บ่ท่วมอีหลีเด้อล่ะ
บ่ท่วมอีหลีถือว่าโชคดีอยู่
เออ โชคดีก็เบิ่งอยู่เด้ผู้โตก็ขนของขึ้นหมดเนาะ
ครับ ขนต้องยกของยกหยังขึ้นย่านรุ่นอยู่เด้
ก็ลุ้นกันอยู่นะลุ้นอยู่ว่าสิฮอดบ่แต่ว่าก็เหลียวเบิ่งน้ำแค่ผ้าๆอยู่พุ่นเนาะ
ครับ นี่อยู่ขั้นนี่แม่นี่แม่ขั้นไกลๆเฮานี่แม่
เนี่ย
ครับ
บ่ฮอดแม่นบ่
บ่รุ่นอยู่ว่าสิขึ้นบ่ขึ้นขึ้นบ่ขึ้นขึ้นบ่ขึ้น โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆเราขอบคุณพี่ๆ FC ครับที่มา
ตัวจริงอะจ้อยก็เก่าเนาะอยู่ในคลิปก็ยังผอมอยู่
เยี่ยมเยียนเด้อ
จริงนะผอม
สำหรับคลิปนี้ก็ไปกันเด้อพี่นัทรีบกลับมาเด้อ FC รออยู่เด้อไปแล้วบ๊ายบาย